งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไลครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามลาย ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์ เคยอยู่ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อน สะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย จะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทร จากจรด้วยความโศกสันต์ ฝากใจสัมพันธ์ คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิ ตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์ มือ ใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง
พ่อครูนะคะ หนูรักแม่ครูนะคะ ขอให้แม่ครูพ่อครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้แม่ครูแม่ครูมีความสุขนะคะ
ขอให้พ่อครู ผอ. และแม่ครูเสงี่ยมมีความสุขนะคะ
ขอให้พ่อครู ผอ. และแม่ครูเสงี่ยมมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้พ่อครู ผอ. และแม่ครูเสงี่ยมมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ
รักนะคะ รักนะครับ อย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ค่ะ บายครับ